อุปกรณ์ในการพับเหรียญโปรยทาน 1. ริบบิ้น 2. กรรไกร 3. สายวัดหรือไม้บรรทัด 4. เหรียญบาทหรือขนาดตามต้องการ
สวัสดีค่ะเราก็มาทำเหรียญโปรยทานรูปดาวกันนะคะ เคยทำคลิปไปแล้วแต่ว่าคลิปนั้นมันอาจจะไม่ชัดเจน ก็เลยมาแก้ไขที่คลิปนี้แล้วกันนะคะ ตัดริบบิ้นมา 120 เซนติเมตร 1 เส้นนะคะ เอาเหรียญมา เอาริบบิ้น วางรองใต้เหรียญ พับด้านนี้มา แล้วก็พับด้านนี้ตาม ให้มันคล้ายๆกับเวลาผู้หญิงเอาผ้าคลุมไหล่คลุมไหล่อะค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมา เอาริบบิ้นตรงนี้นะคะ พาดมาลงมุมนี้ พร้อมกับพลิกเหรียญ แล้วเอาริบบิ้น พาดมุมนี้มาลงมุมด้านนี้นะคะ พร้อมกับพลิกเหรียญแบบนี้ แล้วก็เอาริบบิ้นพาดมุมนี้มาลงมุมนี้ พลิกเหรียญแบบนี้นะคะ พอครบทุกมุมแล้วเราก็ วนอีกหนึ่งรอบนะคะ จากมุมนี้เราจะมาลงมุมนี้ พลิกเหรียญ แบบนี้ จากมุมนี้จะมาลงมุมนี้ ถ้าจะทำให้ง่ายๆนะคะ เราจะเอาริบบิ้นพาดมาแบบนี้ แล้วค่อยพลิกเหรียญ หรือว่าเราจะกลิ้งเหรียญตามเลยก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ ทำสองรอบก็พอแล้วค่ะ พอครบสองรอบแล้ว ทีนี้ให้ทำเป็นมุมแหลมโดยการบิดริบบิ้นไปด้านหน้า ขึ้นไปด้านบน แล้วลงล่าง ดึงให้เป็นมุมแหลมแบบนี้ เสร็จแล้วข้ามหนึ่งมุมมาต่อที่มุมนี้ แบบนี้นะคะ ข้ามหนึ่งมุมมาต่อมุมนี้ ข้ามหนึ่งมุมนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ5มุม พอครบแล้ว ทีนี้เราก็วนซ้ำอีกหนึ่งรอบ โดยข้ามมุมนี้นะคะ อย่าลืมว่าเวลาเราจะทำมุมเราจะข้ามไปหนึ่งมุมเสมอ เดี๋ยวมันก็จะวนไปครบมุมของมันเองค่ะ พอครบ2รอบแล้วก็พลิกกลับด้านมา สังเกตทางขวามือนะคะ ข้าม1มุมทางขวามือมาลงที่มุมนี้เราจะทำเป็นกลวย แบบนี้ ครอบลงที่มุมนี้ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ข้าม1มุมมาต่อที่มุมนี้เหมือนเดิม ดึงริบบิ้นขึ้นมา ให้ตรงนี้มันมาอยู่ตรงกลาง ให้จุดตัดเนี่ยนะคะ มันมาอยู่ตรงกลางของดาว แบบนี้ แล้วทำเป็นกลวย แบบนี้ ครอบลงที่มุมนี้ มันจะฝืนริบบิ้นนิดนึงนะคะ แบบนี้ สังเกตว่าบางทีตรงนี้มันก็จะยับยุยี่ก็ช่างมันนะคะ ที่สำคัญนะคะ ให้เราดึงริบบิ้นเส้นนี้ให้ตึง ข้าม มุมนี้มาทำกลวยครอบลงที่มุมนี้ค่ะ แบบนี้ครอบลงไป แล้วดึงริบบิ้นให้ตึงๆเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ให้ดึงให้ตึงที่สุดเท่าที่จะดึงได้เลย ข้ามมุมนี้มาต่อที่มุมนี้ ทำเป็นกลวย ครอบลงไป ดึงให้ตึง ต่อที่มุมนี้นะคะ ก็คือทำไปเรื่อยๆค่ะ โดยการข้ามมุมด้านขวามือเนี่ย1มุม ทำเป็นกลวยแบบนี้ ครอบลงไปที่ มุมนี้ ดึงให้ตึง ทำเป็นกลวย ครอบลงไป ดึงให้ตึง ข้ามมุมนี้นะคะ มาทำมุมนี้ ทำเป็นกลวย ครอบลงไป ดึงให้ตึง ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าริบบิ้นจะหมด พอเหลือริบบิ้นก็ให้เราลองวัดดูนะคะว่ามันพอไหม ถ้าอย่างนี้พอค่ะ แล้วทีนี้ให้เราหมุนริบบิ้นเนี่ยตามมุมแหลมเลย แล้วปลายริบบิ้นให้เอาสอดเข้าไปในนี้นะคะ พอมาถึงมุมสุดท้าย มันจะเหลือปลายริบบิ้นให้เรา ใช้กรรไกรตัด แล้วดึงมันออกมาเหมือนเดิม แล้วสอดปลายริบบิ้นเข้าไป ข้างในนี้ เข้าไปในรูเนี่ยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ รูปดาว